สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ TAR Sport เสียงผมเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดแล้วก็หายหน้าหายตาเป็นนานแสนนานเลยแต่ผมก็ยังคิดถึงเพื่อนๆใจแทบขาดกันเลยทีเดียวนะครับในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหน้าปกตอนที่31นะครับเป็นรูปของคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกโอ้โห โลกต้องออกเรือชัดๆนะครับเพราะว่าลิงนั่งอยู่ในเรือมุก5 บาท10 บาทผมเล่นหมดละช่วงนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงหน้าปกและเป็นข่าวดีของทุกคนที่จะได้เห็นภาพตัวจริงของคิงบุรุษที่แข็งแกร่งว่าแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับในฉบับของรวมเล่มนะครับก็มีข่าวร้ายเล็กน้อยในช่วงนี้อาจารย์มูราตะนั้นขอพักไปทำอารมณ์นะฮะอารมณ์ศิลปินหรือพักใจหรือพักผ่อนทางด้านร่างกายเป็นระยะเวลาเกือบ2 เดือนครับมาเจอกันใหม่ประมาณสักปลายเดือนสิงหานะและตอนใหม่อาจารย์ก็บอกว่ามันจะเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์แล้วครับน่าจะเป็นการจบศึกหมู่บ้านนินจากันเลยทีเดียวนะตัวนี้ก็ต้องมารอแบบใจจดใจจ่อนะครับเพราะว่าในตอนที่กาโร่จะได้ปะทะกับไซตามะอาจารย์ก็เคยหยุดแบบนี้มาแล้วก่อนจะมีการหยุดพักนะครับก็เอาไซตามะกับกาโร่ไปนั่งคุยกันที่กระท่อมนะมาคุยพักใจกันนะ ตอนนั้นนี่แกงคนทั่วโลกกันเลยทีเดียวเพื่อนๆพวกเราก็ฮะมันจบแบบนี้จริงๆเหรอความเป็นจริงแล้วอาจารย์ก็เริ่มมาเขียนใหม่เลยครับแต่ว่าตอนที่จะถึงเนี่ยไม่ใช่เขียนใหม่อาจารย์ก็จะเขียนต่อเนื่องนะครับจากการที่บาสได้มาเจอกับเพื่อนเก่าของเขานั่นก็คือวอยนั่นเองนะท่านผู้นั้นที่พวกเรารู้จักกันคนที่โดนไซตามะตบซับนั่นแหละครับแต่ในตอนใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าไซตามะจะตบซับมาให้แฟลชประกายแสงและโซนิกหรือไม่ถึงแม้ว่าแฟนคลับอย่างพวกเราจะรออาจารย์วาดใหม่นะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีและมันก็ทำให้อาจารย์นั้นมีจินตนาการในการวาดที่สุดจะเร้าใจเช่นเดียวกันครับทำให้พวกเรานั้นรู้สึกว่ามันว้าวสำหรับมังงะที่อาจารย์มูราตะนั้นวาดออกมาและฝีไม้ลายมือของอาจารย์นี้ก็วาดสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับจากเล่มแรกจนถึงเล่มที่31เนี่ยมันสวยขึ้นจริงๆคราวนี้มาพูดถึงเล่มที่31กันนะครับในตอนท้ายเนี่ยผมก็จะสรุปไว้ด้วยว่าในเล่มที่31เนี่ยแต่ละตอนนั้นมีเนื้อหาอย่างไรนะแต่ว่าภาพที่ปล่อยออกมาครับนั่นก็คือภาพแรกที่เป็นภาพปกในเล่มนี้นะครับมันก็ต้องขึ้นด้วยคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเท่านั้นและท่าทางของคิงที่กำลังทำอยู่นั้นก็คือการใช้พลังสุดเวอร์วังของตัวเองครับคลื่นปืนใหญ่นรกโลกันตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆไปแปลเองอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ก็แปลเองไปก่อนนะครับซึ่งผมก็แปลได้คลื่นปืนใหญ่นรกแล้วก็คำสุดท้ายมันแปลว่าคำว่ามูโซนะครับในภาษาญี่ปุ่นซึ่งแปลว่าไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบได้ถ้าแปลอีกอันนึงนะครับมันก็จะแปลว่าหนึ่งในใต้หล้านะน่าจะเป็นประมาณภาษาจีนล่ะเป็นจอมยุทธที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ในโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอันนึงนะครับนั่นก็คือพลังแห่งความฝันหรือจินตนาการนั่นเองซึ่งคำนี้ไม่รู้จะเปรียบอย่างไรครับมันเหนือจินตนาการของคนที่จะนึกถึงกันเลยทีเดียวเพื่อนๆมันยิ่งใหญ่ตะการตากว่านั้นส่วนในชื่อภาษาไทยนะครับมันจะออกมาอย่างไรตรงนี้ก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะมันอาจจะเป็นคลื่นปืนใหญ่นรกโลกันสุดยอดคลื่นปืนใหญ่นรกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมารอติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่ผมเชื่อว่า การตั้งชื่อภาษาไทยเนี่ยมันต้องสุดยอดอย่างแน่นอนครับ ติดตามกันในเล่มภาษาไทยเล่มที่31นะ ส่วนเล่มที่30 ก็ยังไม่ได้มีแปลไทยนะครับ พวกเรารอกันไปก่อน ส่วนเล่มที่29 ที่พวกเราตามหากันก็จะมาประมาณเดือนกรกฎานี้ครับ คือเดือนนี้นี่แหละ ส่วนในปกหลังที่ปล่อยออกมานะครับ ก็จะเป็นรูปของซอมบี้แมนที่กำลังยืนเท่เลยทีเดียวนะ ในเล่มที่31นะครับ บทของซอมบี้แมนก็ค่อนข้างเด่นครับ แล้วก็มีบทของพระเจ้าด้วยนะครับในช่วงที่ซอมบี้แมนปรากฏตัว ซึ่งมาปรากฏตัวในตอนที่คิงกำลังจะเล่นงานใครบางคนนั่นเองครับ ส่วนในปกในนะครับก็จะมีอยู่ 2 ด้านด้วยกันเรียกได้เลยว่าเด็ดมากๆไปปกแรกกันที่ไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่ เป็นรูปของไซตามะที่รู้สึกดีใจครับที่ได้เจอกับใครบางคน ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเจอกับใคร และด้านหลังของไซตามะก็มีแสงระยิบระยับนะครับโยงไปมาเหมือนกับใยแมงมุมครับไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้านหลังของไซตามะเช่นเดียวกัน เพื่อนๆต้องไปหาคำตอบร่วมกันในตอนที่ 31 นะขออภัยในเล่มที่ 31 นะครับ ส่วนในปกในอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปของน้องฟุบุกิและพี่สาวของเขาอย่างทัตสึมากิที่กำลังเล่นน้ำหน้าตาสดใสเลย <laughs> น้องเนี่ยสดใสนะ ส่วนพี่เนี่ยกำลังทำตาแบบกำลังมองพวกเราอยู่นะครับว่ามองน้องสาวเธอหรือเปล่าฮะ <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพื่อนๆ นอกจากนั้นก็ยังมีรูปอื่นๆนะครับที่ทยอยปล่อยออกมาด้วย <laughs> ผมเห็นรูปของคิงไงกำลังนั่งแบบเหมือนคนหมดอะไรตายอยากนะครับ เหมือนอารมณ์ว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> แต่รูปของคิงนะ แล้วก็มีรูปอื่นๆครับที่ทยอยปล่อยออกมา ส่วนในเล่มที่ 31 จะเป็นอย่างไรครับ ในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้เจอกันเพื่อนๆ เพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ตอนนี้คลิปก็ไม่ค่อยจะโชว์หน้าฟีดของเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้ด้วย อย่าลืมคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมคอมเมนต์พูดกันด้วย และในเล่มที่ 31 นะครับมันมีเนื้อหาอะไรบ้างก็ไปเริ่มกันเลยเพื่อนๆในเล่มที่ 31 เนี่ยน่าจะเป็นในช่วงที่กาโร่กับแบงกำลังต่อสู้กันอยู่ และน่าจะเป็นช่วงเวลาบทสรุปด้วยเช่นเดียวกันครับ การต่อสู้ของทั้งสองคนเป็นไปอย่างดุเดือดเพราะว่าลูกศิษย์และอาจารย์ใช้เคล็ดลับวิชาเดียวกันหมัดสายน้ำทลายหิน การต่อสู้ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะสูสีกันแต่ความเป็นจริงแล้วตัวของแบงเองไม่ต้องการที่จะจัดการกาโร่ครับเพราะว่าเป็นลูกศิษย์หรือใจอ่อนนั่นแหละแบงพยายามเรียกกาโร่ที่กลายเป็นร่างปีศาจแล้วนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นห่วงลูกศิษย์แบบเต็มตัวเลย มีโอกาสที่จะเผด็จศึกด้วยแต่ก็ไม่ทำฮะมันก็เลยเปิดโอกาสให้ตัวของกาโร่ร่างปีศาจนั้น พยายามเอาชนะแบงหรือจัดการแบงครับและมันก็เป็นผลนะเพราะว่าตัวของกาโร่งัดเคล็ดลับวิชาหมัดสายลมตัดเหล็กครับมาผสานกับหมัดสายน้ำทลายหิน กลายเป็น combo ที่ตัวของแบงเองก็ยากที่จะรับมือ combo แบบนี้เนี่ยตัวของแบงเองก็ทำได้นะครับแต่ต้องร่วมมือกับพี่ชายของเขา แต่กาโร่นั้นไม่เป็นแบบนั้นครับทำด้วยตัวของคนเดียว มือซ้ายหมัดสายลมตัดเหล็กมือขวาหมัดสายน้ำทลายหินครับในช่วงเวลานี้พวกเราก็รู้สึกว่าว้าวแล้วนะ ตัวของกาโร่เองนี่ก็ขี้โกงเหมือนกันนะครับสายก๊อปปี้หรือเรียกว่าเป็นสายที่เรียนรู้ได้เร็วเอามากๆเลยครับนั่นคือความสามารถพิเศษหนึ่งของกาโร่ และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็แลกหมัดกันอย่างเมามันตัวของแบงเองถึงแม้ว่าจะแก่แต่แก่แบบมีไฟแล้วก็เก่งเอามากๆเลยเช่นเดียวกันนะแลกหมัดกับกาโร่ไปแบบดุเดือดแล้วก็หาจังหวะต่อยเบ้าหน้าของกาโร่ได้ครับจนทำให้หน้าของกาโร่นั้นที่ถูกปิดบังจากร่างปีศาจเนี่ยถูกเปิดเผยมาซีกหนึ่งแต่มันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ขีดจำกัดของแบงนั้นมันสุดแล้วครับทำให้แบงนั้นไม่สามารถไปต่อได้แบงสลบไปทันทีครับกับการใช้ขีดจำกัดของร่างกายส่วนกาโร่ที่โดนต่อยเบ้าหน้าไปตอนนั้นก็เจ็บปวดนะแต่ไคลแม็กมันอยู่ที่ตรงนี้ครับนั่นก็คือโจทย์เก่าของแบงนั้นมาพอดีในจังหวะที่แบงสลบไปแล้วจักรพรรดิหน้าปวกร่างกดกำลังที่จะจัดการแบงครับและในช่วงเวลานั้นก็ตัดภาพไปอีกทางด้านหนึ่งสนามรบพี่คิงเผชิญหน้ากับเหล่าผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดอสุจิดำมโนไปว่าไม่สามารถจัดการกับคิงได้ก็เลยพยายามรวมร่างกลายเป็นร่างที่แข็งแกร่งกว่าซึ่งการรวมร่างนี้เป็นการรวมร่างกันระหว่างอสุจิดำและอสุจิทองจำนวน54ล้านล้านเซลล์ฮะและอยู่ใกล้ๆกันครับซอมบี้แมนที่โผล่ออกมาจากพื้นดินแล้วก็จับตัวของจักรพรรดิไร้บ้านเอาไว้เนี่ยก็เฝ้ามองเหตุการณ์ครับและในจังหวะนั้นเองครับก็มีบางสิ่งบางอย่างมายึดคืนพลังของจักรพรรดิไร้บ้านนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าการปรากฏตัวของพระเจ้าครับและในช่วงเวลาหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยการรวมร่างกันระหว่างอสุจิดำและอสุจิทองมันก็รวมร่างได้สำเร็จครับกลายเป็นแพลตินัมสเปิร์มถือว่าเป็นมนุษย์ประหลาดตัวโหดอีกตัวหนึ่งเลยครับน่าจะเป็นภัยพิบัติระดับมังกรบวกได้เลยตัวของจักรพรรดิเด็กเนี่ยถึงกับงุนงงนะเพราะว่าดูเหตุการณ์มาโดยตลอดคิงเนี่ยยืนนิ่งๆไม่จัดการกับอสุจิดำและอสุจิทองสักทีแต่ก็มานึกได้ครับว่าอ๋อที่คิงไม่จัดการก็เพราะว่าต้องการให้มันรวมร่างกันทั้งหมดและคิงจะจัดการเพียงครั้งเดียวคิงฉลาดขนาดนี้ได้อย่างไรตัวของจักรพรรดิเด็กเองก็ยอมรับคิงทันทีครับในช่วงจังหวะนั้นความฉลาดของคิงเหนือกว่าตัวเองไปมากเลยทีเดียวครับอันนี้ก็สายมโนเหมือนกันนะและเหตุการณ์หลังจากนั้นก็เป็นการมโนว่าคิงนั้นแข็งแกร่งเอามากๆของแพลตินัมสเปิร์มนะครับที่คิดไปเองว่าคิงแข็งแกร่งโคตรๆตรงนี้เพื่อนๆกลับไปอ่านเองหรือกลับไปดูอีกรอบนึงนะครับถ้าหากเป็น spoil แบบสั้นๆเนี่ยมันไม่ขำนะเพื่อนๆต้องไปดูเต็มๆและในตอนท้ายเนี่ยก็มีการโชว์พลังสุดยิ่งใหญ่ตระการตาอลังการงานสร้างพลังของคิงนั่นก็คือพลังปืนใหญ่ขึ้นนรกโลกันซึ่งก็เป็นการมโนครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่ามนุษย์ประหลาดและรวมไปถึงฮีโร่ที่ยังมีสติอยู่ตอนนั้นด้วยได้เห็นคิงจัดการกับแพลตินัมสเปิร์มรวมถึงน้ำธรรมชาติอีวิลด้วยนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะว่าใครเป็นคนจัดการนั่นก็คือกาโร่ที่มันบ้าพลังมากกว่าเดิมฮะโจมตีเร็วจนขนาดที่มนุษย์ประหลาดที่มีความเร็วไม่พอหรือแม้แต่กระทั่งฮีโร่คลาสเอสมองตามไม่ทันครับก็เลยคิดว่าคิงเป็นคนจัดการและหลังจากนั้นก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างกาโร่แพลตินัมสเปิร์มและรวมไปถึงแฟลชประกายแสงซึ่งการมาของแฟลชประกายแสงก็มาพร้อมกับไซตามะและน้องมานาโกะซึ่งความเป็นจริงทั้ง3แก๊งสามชาตินี้หลงทางมานานแสนนานเรื่องจะจบอยู่แล้วเพิ่งมาฮะในตอนนี้เพื่อนๆอาจจะมีโอกาสได้เห็นเซียนตะขาบและน้ำธรรมชาติอีวิลล่างทะเลด้วยที่โผล่ออกมานะครับภัยพิบัติระดับเหนือกว่ามังกรและก็อาจจะ ลากยาวไปถึงช่วงเวลาที่กาโร่ร่วมมือกับกระบองเหล็กจัดการกับเซียนตะขาบครับ ในฉากนั้นก็อลังการงานสร้างภาพสวยเวอร์วังจริงๆ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเล่มที่ 31 ครับ เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับTAR Sport รักทุกคนแล้วมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะ จุ๊บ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 ทุกคน